อนที่หลังเท้า จากนั้นเด้งตัวนอนลงไป นอนลงไปนอนลงไปเด้งตัวทิ้งตัวลงไป โอเคใจกลางศีรษะปักพื้นละนาบเข่าขึ้นมา ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า ปลดตัวออกมา ปลดขาออกมา ยื่นขาทั้งสองข้าง จะให้พักท่าศพ โอเค คุณตุ้งจัดกาอาสนะ ยกขึ้น คนไหนไม่ไหวนอนท่าศพไปคุณตุ้งจัดกาอาสนะ โบตันลองทำดู ตำแหน่งมือ ไป ไป
เป็นแค่นี้
โบตันตำแหน่งมือสวยแล้วค่ะไปโบตันไปเลย ตำแหน่งมือยอดเยี่ยมมาก
มือไม่ได้
ไป
อยากไป
ไป
แต่มือโอเคมือวางได้ใช่
มือก็โอเค คุณดูอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้อาจารย์เห็นมีแววแล้ว
มือ อยากไป มือ
แต่เข้าใจใช่ไหม
ไม่มีแรงผลักมาอย่าง
ไม่มีแรงผลักอาจารย์ก็ต้องผลักไงให้บทตัดรับรู้ความสูงมันไม่น่ากลัวต่อไปจะได้ทำเองได้ แต่เขาสวยนะตำแหน่งมือ
แขนเขาโอเค
คุณตุ้งค่ะ
มือนี่แหละ ของตุ้งนั้นอยากมือข้างหนึ่ง
มือค่ะ ป้าสุ
พี่ทำไม่ได้
ปากาสนะ ไหวไหม แขนเจ็บ
เข่าด้วยทั้ง
เหมือนจะ
เพราะเมื่อวานอ่ะ
อาจารย์เข้าใจ
2 วันอ่ะ
ทุกคนนะกล้ามเนื้อช้ำ
โดนหนักใช่ไหม โดนหนักทั้ง2 วันเลย
ยก
ให้มันพักหน่อย
พักเลยพักเลยนี่อาจารย์ถือว่าต่อบอกไป
ได้
ถูกต้องค่ะ อย่างนั้นเลยค่ะ โอเค จากนั้นฉีกปลายเท้าออกมาหน่อย
จะแขนให้หน่อย
เพื่ออะไรเพื่ออะไร จัดแขนให้หน่อยนะคะจัดแขนให้หน่อยโอเคแขนเขาเห็นไหมจะปัดจะไม่ได้รูปทรง ไหมคะปัด
จะรู้สึกแขนมันยืด
เบี้ยว
เบี้ยวสิแขนตำแหน่งแขนลงยก แล้วก็ทำมาเกณฑ์มอง
มือนี่แหละมันยังวางไม่ดี
ต้องรับรู้ความรู้สึก
เดี๋ยวสักพักไง
เลยทำไม่ได้ถ้ามือมันวางฐานไว้ไม่ดีอ่ะมันเป็นฐาน
เดี๋ยวสักพักอ่ะ
เอาใหม่โอเค
แต่อย่างอื่นโอเคแล้วยกเว้น
ให้ดันไปสู่ชายโพสก็ยังดี option A ชายโพส
ตีลังกาให้ได้ก่อน
ใช่ โบตันอีกสักรอบสิตำแหน่งแขนสวยมากเลย เพราะเผลอเขาทำได้นะอย่างคุณตานะม้ามืดอยู่แล้ว
ได้ นิ่มเชียวเขา
ถูกต้องค่ะอย่างนั้นเลยค่ะคุณตุ้งพาแขนไปตรงให้ไกลตัวอีกสักนิดนึงสิเผื่อจะมีแรงดัน
เดี๋ยวจะแค่นี้
ใช่
แต่ไม่หน่อย
โอเคถ้าจะไปก็
มือปลายมือ
ปลายมือนี่นะคะปลายมือปลายมือมันปักมันปัก
ใช่
อ่ะอึ๊บ
นิดเดียวเองนี่นะ
เห็นไหมคะ นิดเดียวอาจารย์แทบไม่ได้ใช้แรง
นิดเดียวเอง
again more อ่ะแต่พอ again more ปุ๊บอ่ะคุณตุ้มก็ขึ้นมาในท่าสุนัขแมวหลงและจ้ำวางสะโพกเลยเข้าใจยังคะ
หมดแรงอ่ะ
แต่เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจอ่ะ
อ่ะคุณตุ้ม
ไอ้นี่ยังไม่ได้เลยไปจำสุรักเลยลงได้ไงอาจารย์
ไม่ พออยู่ในท่านี้แล้วก็ดันสุนัขอาจารย์ทำให้ดู
ฮะ
สมมติอาจารย์ทำให้ดูนะอาจารย์ทำแบบ baby baby นะอาจารย์ทำแบบ baby มุดมุด
นี่แหละ baby ของเราไม่ baby อ่ะ
มีหัวใจแล้ว
นี่นะนี่แบบ baby นะคะ
มันก็ให้หัวใจใช่ไหม
จากนั้นอาจารย์ก็ดันขึ้นมา สู่สุนัขแลเห็นไหมคะจากนั้นอาจารย์ก็จับปุ๊บไฟขาววัดสะโพก สู่จักราอาสนะอาทิตย์ เข้าใจยัง
มันไม่ต่อเนื่องหนูว่ามันกระดึบกระดึบไปอีก
ก็ใช่ไงต้องกระนึก
ไปนึกแหละไม่งั้นบอกมัน
รอมันสั้นไง
บอกมันสั้นไง
ถ้ายาวแล้วมันก็ไม่ต้องไป
เมื่อกี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยเขาจะทิ่มคอเราไงจากการอาสนะอ่ะทำ
อ่า แว้นเลย
ให้พวกมาสู่ก่อน
ว่าตาไหลตาไหล
อ่ะ
ให้ 10ที่ก่อน
ร่วง
ใช่
นะ
พี่ทำไม่ได้มือ
10 โมงค่อยลาไป
ตัวเองครั้งเดียวหยุดเลยนะ
สวยมาก ตำแหน่งแขนเขาสวย
เออใช่ถูกเลย
ป้าสุนะตำแหน่งแขนสวยแต่ป้าสุไม่มีแรงส่ง
ไม่มีแรงส่งแล้วก็หลังอ่ะยังไม่ให้
ใช่ป้าสุ
หลังยังไม่ให้
ต้องฝึก shoulder stand ให้ได้ก่อน
ใช่ตอนนี้เดี๋ยวก่อนเมื่อวาน2 วันแล้วใช้
เยี่ยม อ่ะ ฝึกถูกต้องเลยค่ะ perfect มากเลยค่ะหมอจารย์ดันเลยดันเลยดันเลยดันช่วยปุ๊บเห็นไหมคะไม่น่ากลัว
นิดเดียวเหมือนกันเพียงแต่ว่า
อ่ะจับมาวางสะโพกจับมาวางสะโพกเลื่อนขามาเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา แล้วก็เด้งตัวไปต่อ เลื่อน
ทำต่อไง
มา เอาขาออกมา
โอ้
ไปต่อ
โอ้
เยี่ยมไปมือวางมือวางไป อ่ะจับมาเด้งตัวไปต่อ อ่ะคุณลุง
มือ
พอแล้วมันมึนแล้วจ้ะ
มือไม่ได้เดี๋ยวต้องจับมือแหละทำไปเรื่อยๆจับมือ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 
หยุดก่อนหยุดก่อน เดี๋ยวมึน
อันนี้โบตันก็ได้สวยมากเลย
โอเคเลยมือเขาถึงเลยมือเขาถึง
เขาโอเค
ป้าสุเอาสักครั้งไหมล่ะ
เลยอ่ะวางสวย
ไม่เอา
ไม่ได้ใช้แรงมือแต่ตรงนี้
ไม่ไม่หลังพี่ยังไม่ให้หลังพี่แข็งมาก
อ๋อ
รู้ว่าหลังแข็งมากอย่าไปยุ่งกับมัน
อาจารย์จะได้ให้ศพอาสนะใครอยากจะมีท่าเป็นของตัวเองมั้ง
อ่า ไม่เอาแล้วตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายมันล้า
ตบ
ทำยังไงก็ไม่สวยแล้ว
ไม่ นี่สุดนกทองขาวตั้งแต่ มาแล้ว
พี่ถ้าลาพรุ่งนี้อาจารย์ก็อนุญาตให้ลานะถ้าพี่จะลาไม่ลานะแต่ทำก็แก๊กก็แก๊กไป
ไม่ ทำได้อีก ก็แก้ไปเท่าที่เราทำได้
โอเคศพอาสนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวร่างกายมันไม่ชินไง
ใช่ใช่หายใจเข้าท้องพองค่ะ หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าค่ะ และหายใจออก หายใจ เข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าค่ะ และหายใจออก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าท้องพอง และหายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ สุดท้ายค่ะหายใจเข้าท้องพอง และหายใจออกท้องแฟบจากนั้นวางแขนขาข้างลำตัวนะคะแล้วทำปทุมอาสนะขาซ้ายพาดหน้าขาขวาเดี๋ยวก่อนขาซ้ายหน้าพาดหน้าขาขวาแล้วค่อยเด้งตัวขึ้นมาแล้วมือวางข้างตักเลยค่ะมองตักเด้งตัวขึ้นมา มือวางข้างตักกระดูกสันหลังตั้งตรงเตรียมตัวกำหนดจิตได้ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าท้องพอง และหายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าวาดมือพนมสูง และหายใจออก หายใจเข้า และหายใจออก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าท้องพอง และหายใจออกท้องแฟบ จากนั้นเอามือช้อนมาช้อน ผิดแล้วเปล่า ดูคุณตุ้มดูตำแหน่ง หายใจเข้ายกอกเปิดอกเปิดไหล่ด้วยการงอศอกไปด้านหลังและหายใจออกเก็บหน้าท้องวางหน้าผาก จดพื้นลงอย่าง อธิษฐานจิตขอบคุณอาจารย์ความตั้งใจ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกตามองต่ำวางมือเต็มอัตปะทุมอาสนะสตาวางมือเต็ม ยกขึ้นหายใจเข้ายกขึ้น หลังโก่งเก็บคางไหล่ตึง ยกเข่าขึ้นมาให้สูงหลังโก่งเก็บคางไหล่ตึง
อืมคือละ
โอเคนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
หรือคุณตุ้มอยากจะนอนก็เด้งตัวไปแต่วันนี้อาจารย์ฝึกให้แล้วไม่ต้องเด้งแล้วเด้งบ่อยๆกระดูกสันหลังสงสาร
เนี่ยตรงเนี้ยเข็ดอ่ะ
พี่อาจารย์ก็เขตไปข่มขืนมันไงไปขืนพระอโคมุขาทีนี้เส้นสะบักอ่ะมันจะยึดนะมันจะยึดไปหมดเลยค่ะ
เข็ดเนี่ยตั้งแต่เข่าเนี่ยแล้วก็ตรงนี้อ่ะ เออ ทั้งขาเลยอ่ะใช่ไหม